สวัสดีค่ะ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production นะคะ วันนี้อิ๋วก็จะมาอัปเดตวัวงามนะคะ จะเป็นวัวชื่ออะไรฟาร์มไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนวัวงามที่อิ๋วพามาชมกันนะคะ เดินไปได้เลยค่ะพี่เพิ่ม
ลงมาแล้ว
จำได้ไหมเอ่ย ตัวนี้ชื่ออะไร เจ้าดอลลาร์นั่นเองนะคะ วัวนี้เป็นอ่าเป็นวัวตัวที่เราส่งมอบที่งานบอลเอ่อ งานหนองบัวโคกค่ะอำเภอจตุรัสนะคะทุกคน ตอนนี้เจ้าดอลลาร์ส่งมอบในราคาหนึ่งล้านบาทค่ะทุกคน เป็นวัวของเสี่ยเพิ่มแห่งกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เพิ่ม
สามปีกว่าแล้วครับพี่
น้องอายุสามปีกว่านะคะ เป็นลูกของ
มาริโอครับ
มาริโอแม่สาย
มิตรภาพครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้น้ำเชื้อน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่เพิ่ม
ตอนนี้ซีรีส์ไม่อีกแล้วครับ
อ่า
เบิร์ดแล้วครับตอนนี้ ซีรีส์เขาไม่อีกแล้ว
น้ำเชื้อกระจายกระจายดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เราก็มาถ่ายแบบนะคะทุกคน ทำใบผสมเพิ่มค่ะทุกคน รอบที่แล้วทำไปหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยจ้า
ครับ
เดี๋ยวพาน้องเดินนะคะ
ไอ้ช่างหนู
โอ้โห
ช่างหนู ช่างหนู
ตัวสูงแล้วก็ใหญ่ขึ้นมากค่ะทุกคน
ช่างหนู ช่างหนู
และที่สำคัญนะคะ น้องสมบูรณ์มากๆ
เอาไม้ ไม้เกาวัวให้ผมหน่อย
คือตัวใหญ่
ไม้เกาวัวอยู่เสานั่นน่ะ
อะ
ไม้เกาวัวอยู่เสานั่นน่ะ เออเหลี่ยมๆนั่นน่ะ อยู่เสาน่ะมันมีไม้เกาวัวเด้แหลมๆนั่นน่ะเดินไปเลย
สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบวัวสไตล์นี้นะคะ ติดต่อเสี่ยเพิ่มได้เลยนะคะ พี่เพิ่มคะถ้าอยากได้น้ำเชื้อนี่ชุดเท่าไหร่คะ
ไอชุดห้าพันครับ
ค่ะ
ชุดห้าพัน
อ่า ติดต่อยังไงคะ
ติดต่อเขามาเบอร์โทรผมเลยก็ได้ครับ
อ่า เบอร์โทรเบอร์อย่างค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ค่ะ
หกเก้าสาม
ค่ะ
ห้าหกหกหนึ่งครับ
โอเคค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พี่เพิ่มเลี้ยงยังไงให้น้องตัวโตตัวใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
ไอ ส่วนมากจะบ่เน้นหัวอาหารครับเน้นธรรมชาติจะเน้นหญ้าเป็นหลักครับ
ค่ะ อ่า หญ้ากินหญ้า
กินหญ้าเป็นหลักครับหัวอาหารก็ดีที่บ่บ่ค่อยกินครับเพราะว่า
ป๊า ดพี่น้อง
ยันมันอายุบ่หลายนะครับยันไปบ่ได้โดน
อ๋อ
ครับพองัวกินหัวอาหารนี่มันสิอายุสิบ่หลายไหมครับ
ค่ะ
เอาให้เน้นหญ้าเน้นฟางมากกว่า
อันนี้กินแต่หญ้ากับฟางนะคะ
ครับผม
อาหารข้นเราได้ให้กินแหน่บ่ค่ะหรือว่าบ่ค่อย
อาหารคนนี่คือบ่ค่อยได้กินหรอกครับ
ป๊าดพี่น้อง
ครับ
อันนี้คือว่ากินหญ้านะคะนี่
ครับว่ากินหญ้า
สุดยอดเลยนะคะ สวยมาก บอกตรงๆเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ เจ้าดอลลาร์ค่ะ พี่เพิ่มคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะมาชมตัวจริงเจ้าดอลลาร์มาได้ที่ไหนคะ
ไออยู่บ้านโนนค้อครับ
ค่ะ
อำเภอกันทราวิชัย
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามเฮาเนี่ยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ครับ